สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาปลูกอโวคาโดนะคะ สวนในบ้านของเรานะคะ ปลูกง่ายๆ ปลูกไว้ทานเองนะคะ สวนในบ้านสักหนึ่งต้นสองต้นเหมือนต้นมะม่วงที่เราปลูกอะค่ะ ปลูกตามริมรั้ว หรือว่าปลูกบริเวณบ้านนะคะ ที่ไหนสักแห่งหนึ่งค่ะ ปลูกง่ายค่ะ ไม่ต้องขุดดินนะคะ ต้นอะโวคาโดที่เราเตรียมไว้นะคะ ปีกว่าแล้วค่ะ ต้นแข็งแรงนะคะ กำลังออกช่อดอก ช่อใบนะคะ เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีปลูกกันนะคะ ไปดูดินกันค่ะที่เตรียมไว้ค่ะ ก็จะใช้ดินนะคะ หนึ่งรถกระบะนะคะ พื้นที่ที่เตรียมนะคะ ไม่ได้ขุดอะไรเลยนะคะ ปลูกง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเทดินลงเลยนะคะ ตรงที่ปลูกบริเวณ เทดินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำเป็นหลุม แล้วก็อะโวคาโดปลูกลงไปนะคะ นี่ค่ะ ฉีกถุงเลยนะคะ เอาลงหลุมเลยค่ะ จากนั้นเราก็กบนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเอาไม้นะคะล้อม ถ้าใครไม่มีก็เอาอิฐบล็อกนะคะ ขั้น รอบบริเวณนะคะ หลังจากปลูกแล้วนะคะ เราก็มีการ เติมดินได้นะคะ ถ้าเอากิ่งไม้มารอบ มาล้อมแล้วมันยัง ดินยังไม่เต็มนะคะเราสามารถเติมดินลงไปได้นะคะนี่ค่ะ เติมดินลงไปได้เลย หลังจากเติมดินเสร็จเรามีขี้วัวนะคะ ค่ะเราวางนะคะ วางลงไปรอบๆ หักได้นะคะหักแล้วก็วาง เสร็จเรียบร้อยแล้วสุดท้ายนะคะเราก็เอาใบไม้คลุมรอบต้นนะคะ เราก็จะมีการมัด แล้วก็อาจจะมุงนะคะ แต่นี่ยังมีร่ม ถ้าโตขึ้นก็จะ พ้นเห็นแสงแดดนะคะอันนี้เราจะไม่มุง แต่รับประกันว่าได้ผลนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มนะคะ รับประกันว่าได้ผลค่ะ มาดูต้นลักษณะที่เราปลูกไปก่อนหน้านี้นะคะ นี่ค่ะทำดินดินเป็นโพนๆแล้วก็ ไม่ขุดหลุมนะคะนี่ค่ะการเจริญเติบโตนะคะ ค่ะ แล้วก็มีอาจจะปลูก ผักสวนครัวนะคะไว้กินเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะกะเพราได้นะคะรอบๆเวลาเรารดน้ำเพราะอะโวคาโดยังต้นเล็กอยู่ นี่ค่ะ อะโวคาโดสำหรับสวนในบ้านนะคะ